เด้ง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 ฮะ
So delicious. Mmm.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาลีจะมาชวนเพื่อนๆทำหมูยอกันนะคะ วันนี้มาลีจะทำแบบใช้มือเราล้วนๆเลยนะคะ จะไม่ใช้เครื่องเลยนะ เพื่อนคะ เราไปเริ่มทำหมูยอกันเลย มาดูกันว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไง ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ ผงปรุงรสค่ะ เป็นไก่หรือว่าหมูก็ได้ค่ะ ผงฟูค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ พริกไทยดำป่นค่ะ ผงกระเทียมค่ะ เนื้อหมูบดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงในหมูบดเลยค่ะ สำหรับทริคในการทำให้หมูยอเด้งๆ ก็คือ เนื้อหมูจะต้องเย็นจัดค่ะ มารีก็เลยเอาแช่ช่องฟรีซนะคะ ตัวหมูนี่จะเป็นน้ำแข็งเกาะข้างในเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องเนี่ย เราจะใช้น้ำแข็งเป็นตัวช่วยนะคะ ในการช่วยให้ให้ให้หมูเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับผงปรุงรสแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบเค็มมากก็ใส่มาก เค็มน้อยก็ลดได้ตามปริมาณเลยนะ แล้วก็ตัวพริกไทยป่นหรือว่ากระเทียมป่นก็เช่นกันนะคะ ชอบก็ใส่ลงไป แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นวดมือค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้เครื่องนะคะ เรานวดมือค่ะ นวดนวดนวดจนกว่าทุกอย่างจะเนียนเข้ากันดีนะคะ สำหรับใช้มือถ้าอย่างที่บอกนะคะว่าหมูเนี่ยจะเย็นมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องลำบากนิดนึง เพราะว่าเห็นไหมมารีจะเอาใส่ช่องฟรีซไว้ตัวหมูนี่จะมีน้ำแข็งอยู่ข้างในนะคะ หมูนี่จำเป็นต้องแข็งเลยต้องเย็นเลยยิ่งมันจะช่วยให้เนื้อหมูยอเราเนี่ยเด้งนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเด้งแน่นอนนะคะค่ะเราก็นวดไปเรื่อยๆเลยนะ นวดจนกว่าเนื้อหมูทุกอย่างจะเข้ากันดีกับเครื่องปรุงนะคะ เราเราจะสังเกตเห็นเลยนะว่ามันจะติดกันแบบเป็นเนียนๆเลยนะคะ สำหรับการนวดเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะอย่างที่มารีบอกมันจะเย็นมาก โอ้ยไม่เอาแล้วถุงมือไม่ไหวแล้วถุงมือมันหลุดบ่อยๆ มารีขอใช้มือขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันนะคะ จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะอย่างที่บอกนะวันนี้เราจะมาทำแบบไม่ใช้เครื่องนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเครื่องตีเครื่องปั่นเนี่ย ก็จะได้ทำได้ด้วยนะค่ะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ มาเป็นน้ำแข็งเลย น้ำแข็งยังเป็นก้อนๆอยู่เลย นี่มารีมือเย็นมากๆเลย มันจำเป็นต้องเย็นอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกความเย็นจะช่วยให้หมูยอเราเด้งค่ะ หลังจากที่เรานวดไปสักระยะหนึ่งนะคะ สังเกตเครื่องปรุงทุกอย่างจะเข้ากันดีกับเนื้อหมูแล้วนะคะ จะเย็นมือนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่รับรองว่าหมูยอเราเด้งแน่นอนนะคะ มาริคิดว่าตัวนี้ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดูจากเนื้อหมูนะคะ ดูจากเนื้อ เนื้อของหมูยอของเรานะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ สังเกตไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นแพรติดกันเลย เนี่ยค่ะ อ่า โอเค พร้อมแล้วล่ะค่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปเลย หลังจากที่เรานวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ แรปค่ะ พลาสติกแรปนะคะ แรปไปเลยค่ะ ปิดไว้นะคะ หรือว่าใช้ฝาปิดก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราแรปหรือว่าปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นเลยค่ะ ช่องฟรีซเลยนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้หมูเย็นจัดแล้วก็เซตตัวเข้ากับส่วนผสมนะคะ การที่หมูเย็นจัดนี่คือช่วยให้หมูยอเราเด้งนะคะ อย่าลืม หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไปหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง สังเกตไหมคะ ตัวหมูจะเป็นเย็นนะคะ มีน้ำแข็งข้างในเลย ขั้นตอนต่อไปคือนวดค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเย็นจัดนะคะ ก็สามารถใช้ช้อนช่วยไปก่อนนะ นวดหลังจากที่เราเอาออกจากช่องฟรีซนี้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะ มันจะเย็นมือนิดหน่อยนะเพื่อนๆทนเอานะ เพราะว่าเราจะได้หมูยอเด้งๆ อร่อยๆนะ การที่ทำให้หมูเย็นจัดนี่อย่างที่บอกนะคะ มันจะเป็นทริคในการให้ทำให้หมูยอเราเด้งเลย รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สังเกตไหมคะ ตอนนี้เราได้แล้วค่ะ เห็นไหม เนื้อก็จะเนียนเข้ากัน น้ำแข็งก็จะเข้าไปทุกอนูของตัวหมูยอของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆ เราไปห่อกันได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือฟอยล์ค่ะ เพราะว่าในกรณีที่เราไม่มีใบตองไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็ใช้ฟอยล์ได้ก็ออกมาเป็นหมูยอเด้งๆได้เหมือนกันนะคะ ขนาดที่ต้องใช้ก็จะประมาณฟุตหนึ่ง ที่เราต้องใช้เยอะหน่อยเนื่องจากว่าเราต้องพันให้ได้หลายรอบนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หมูยอเราแตกตอนนึ่งค่ะ ค่ะ ส่วนหมูยอนะคะที่เราจะใช้นะคะ ก็คือขนาดจะเอาเล็กใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ที่เราขนาดที่เราต้องการสำหรับมาลีใช้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็วางลงไปในฟอยล์เราเลยค่ะ แล้วก็พันฟอยล์นะคะ ให้อ่า พัน พันฟอยล์นะคะ ให้ครบเลยค่ะ ให้ครบรอบเลยนะคะ จนกว่าจะหมดเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะไม่เรียบ เพราะว่าตอนที่เราปิดหัวปิดท้ายนะคะ มันก็จะแน่นแล้วก็เรียบเองเนาะเพื่อนๆ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเรียบร้อยแล้ว เราก็ พันปิดปิดหัวปิดท้ายแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวหมูยอจะตึงแล้วนะคะ พันให้แน่นเลยนะคะ แต่ว่าระวังระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะขาดนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม พอดีมาลิมีใบตองด้วยค่ะ ก็เลยจะทำจากใบตองด้วยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขนาดเนื้อหมูพอเหมาะ แล้วก็วางลงในใบตองค่ะ แล้วก็พันขึ้นไปเลยนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวใบตองเขาจะค่อนข้างบอบบางมากๆนะคะ จะแตกนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราสามารถใส่อีกชั้นหนึ่งได้ นี่แหละ มาริก็เลยรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมหมูยอบ้านเราเขาถึงใส่ใบตองเยอะแยะ เพราะว่ามันแตกนี่เองเนาะ แล้วก็โอเคค่ะ เพื่อนๆเรามาริใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ สำหรับใบตองนะคะ ถ้าเราใช้ใบตองในการทำหมูยอเนี่ย มันจะหอมกว่า สำหรับคนที่ใช้เฉพาะฟอยล์นะคะ จะไม่มีกลิ่นใบตองเนาะ ถ้าไม่ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ แค่จะมีกลิ่นใบ ใบตองหอมขึ้นมาเฉยๆนะคะ จากที่เราพันเรียบร้อยแล้วนะคะ พับ หัวนะคะ แล้วก็พับท้ายนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นแล้วค่ะ หาเชือกมัดนะคะ เพื่อให้ใบตองของเรา เป็นมัดน่ะนะคะ โดยการมารีไม่มีค่ะ มารีไม่มีเชือกก็เลยใช้เป็นหนังกระติกเลยนะคะ มัดหัวมัดท้ายนะคะ ให้แน่นๆเลยนะ จะได้ไม่หลุดนะ จะได้ไม่แตกนะ ค่ะ หลังจากที่เรามัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม ค่ะ พอดีมารีอย่างที่บอกนะคะว่ามารีไม่มีเชือกมัดเนาะ มารีไม่ได้ซื้อเชือกมา มารีก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากได้กลิ่นใบตองด้วยแล้วก็ง่ายไม่ต้องใช้เชือกนะคะ มารีก็ใช้ใช้แค่ใบตองรองตัวหมูยอแค่นั้นเองนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็มันก็จะทำให้เราได้กลิ่นใบตองแบบเป็นหมูยอเหมือนกันแล้วไม่ต้องใช้ อะไรในการมัดเลยนะคะ โอเค เราพันหมูยอกับใบตองเราก็ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พันพันปิดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นแล้วนะคะก็ พันตัวฟลอยด์นะคะ ทับใบตองของเราอีกทีหนึ่งค่ะ รับรองว่าแบบนี้ก็ไม่ต่างจากหมูยอที่เราใช้ใบตองนะคะ เพราะว่าจะได้กลิ่นใบตองหอมเหมือนกัน มาริใช้วิธีนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองใบตองด้วย อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องหาเชือกมามัดให้ยุ่งยากเนาะ แล้วก็จะแน่นเหมือนกันเห็นไหมคะ แล้วก็บิดหัว ปิดหัวปิดท้ายเหมือนกันเลย ค่ะ ปิดสองฝั่งนะ ปิดให้แน่นๆเลย บิดฟลอยด์นี่ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวฟลอยด์เขาก็จะมีความบอบบางเช่นกันนะคะ ถ้าเราบิดแรงมากก็จะขาดได้นะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว นี่คือจะเป็น ห่อฟลอยด์ด้วย ห่อใบตองข้างในด้วยนะคะ อันนี้ห่อแบบนี้จะได้กลิ่นใบตองเหมือนหมูยอปกติเลยค่ะ หลังจากห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาลงซึ้งนึ่งเลยค่ะ จัดเรียงเลยนะคะ ลงไปในซึ้ง เราจะนึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ขนาดของหมูยอที่เรามีนะคะ ว่าเยอะหรือน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยว่าหมูยอเราจะเด้งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาริจะให้ดูนะ โอ้ยร้อนร้อน <laughs> ยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวมาริจะตัดให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นอ้อตัวนี้เป็นตัวที่มีใบตองอยู่ข้างในค่ะโอ้ยจะมีกลิ่นหอมใบตองเลยนะคะ เหมือนหมูยอบ้านเราเลย เห็นไหม ไม่ต้องใช้ใบตองเยอะด้วย แถมไม่ต้องหาซื้อเชือกมามัดใบตองด้วยนะ ง่ายด้วย แล้วก็ได้กลิ่นใบตองเหมือนหมูยอและบ้านเราเลย อ้าว มีคนมาคอยด้วย เห็นไหมคะ เด้งๆเลย โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลย <laughs> เห็นไหม เด้งเด้งเด้งเลย หอมใบตองด้วยนะคะ ที่สำคัญได้กลิ่นใบตองหอมมากเลย เหมือนหมูยอบ้านเราเลย โอเค เดี๋ยวมาริจะลองทานแล้วนะ โอ้ เห็นไหม เด้งดึงเด้งดึงเลยเพื่อนๆ เด้งเด้งเลยเห็นไหม ว้าว ยุ่นยุ่นเด้งเด้งเลย อร่อยเด้งเด้งเด้งเห็นไหม
Mm.
พี่คิวชอบด้วย แต่มันฮอตอยู่ลูก
<laughs>
พี่บีให้พี่บีชิมนะคะ อร่อยไหม
Mm.
It's good.
Mm.
อันนี้จะมีกลิ่นหอมใบตอง เพราะว่ามาริเอาใบตองใส่ด้วย
It's so delicious. Mmm.
How different this time? Normally I do that like a just fry and this time how you smell?
Mm, smells better.
Because smell of banana leaf.
Banana, yeah, smells good. Mm.
ก็เด้งนะคะ สวยงามแล้วก็ออกมาแล้วแบบว่า perfect มากๆเลย เราก็ใช้มือทำได้เลยนะ โดยที่ว่าไม่ต้องง้อเครื่องเลย จริงๆ ถ้าใครไม่มีมะลิเอาใบตองใส่ข้างในเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม จริงๆ มันควรจะใช้ใบใบตองทั้งหมดอะเนาะ แต่ว่ามาลิไม่มีที่มัดไง ก็เลยจะต้องใช้ใบตองแล้วก็ฟอยล์ข้างนอกเพื่อที่จะว่าจะปิดได้เนาะ คราวนี้ ผลที่ได้ออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ ทำตามสูตรนี้ออกมาเด้งอร่อยแน่นอน กลิ่นหอมใบตองด้วยถ้าใช้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีใบตองไม่เป็นไรค่ะ ใช้เฉพาะฟอยล์ก็ได้ ถ้าเราใช้ใบตองมันจะเป็นกลิ่นหอมใบตองด้วยเนาะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูเลยนะ ไม่ต้องใช้เครื่องปั่น ไม่ต้องง้อเครื่องอะไรเลย ใช้มือเราล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ออกมาอร่อยด้วยนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาริทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาริไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อืมอร่อยแล้วก็ เด้ง <laughs>